ปีนี้โครงการหลวงเราเป็นปีที่ 54 นะครับ เรามาพร้อมกับธีมไออุ่นจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมืองครับ ก็เป็นเรื่องราวของโครงการหลวงนะครับที่เข้าไปช่วยชาวไทยภูเขานะครับ 5 จังหวัดทางภาคเหนือ ตอนนี้เป็น 6 จังหวัดแล้วนะครับ รวมที่เลอต่อด้วย แล้วเราก็นำผลิตผลนะครับจากโครงการหลวงทุกศูนย์นะครับนำมาจำหน่ายนำมา present ให้กับคนที่อยู่ในเมืองได้รับรู้รับชมแล้วก็รับชิมกันครับ อาทิเช่นนะครับคีนัวเราเอามาทั้งประกอบอาหารสดทำเป็นเบเกอรี่นะครับ โดยเฉพาะในโซน Afternoon Tea ของเราปีนี้ที่เรามีเพิ่มขึ้นมานะครับ นอกจากที่เรานำผลผลิตชาสมุนไพรสด 7 ชนิดนะครับที่เราปลูกที่โครงการหลวงทุ่งเริงนะครับแล้วก็โครงการหลวงปางดะนะครับนำมาปรุงเสิร์ฟกับพวกเบเกอรี่ต่างๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงเรียนเชิญให้มารับชิมรับชมได้ที่โซน Afternoon Tea ครับ
ในส่วนของผักผลไม้สดนะคะ ก็จะมีเมลอนสีทอง ข้าวโพดหวานพิเศษ รวมถึงพลับและก็อะโวคาโดค่ะ ในส่วนของสินค้าแปรรูปนะคะ ปีนี้พรีเมียมแล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดชาต่างๆนะคะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็สมุนไพรแปรรูปในปีนี้นะคะ พระเอกของเราก็คือ Black Caviar ซึ่งเป็นไข่ปลาคาเวียร์ที่ทางโครงการหลวงสามารถผลิตได้เองที่โครงการหลวงอินทนนท์
บูธอีเดน2นะคะ เกี่ยวกับบูธอาหารของโครงการหลวง เราก็ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่ชอบสุขภาพในเมนูอะโวคาโด เราก็ได้นำมาเป็นสลัดอะโวคาโด สลัดผลไม้ ส้มตำอะโวคาโด และนอกจากนี้นะคะยังมีปลาสเตอร์เจียน ยำยอดชาเห็ดรวมนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่บูธไอศครีมอะโวคาโดนะคะ พบกันแค่ปีละ1ครั้งนะคะ ปีนี้เรามีพิเศษกับไอศครีมวานิลาอะโวคาโดที่เป็นสินค้าใหม่ให้คุณลูกค้าทั้งหลายที่รอคอยของบูธไอศครีมของโครงการหลวงประจำปีนะคะ
ปีนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวที่มีคนสนใจมาก ๆ และเปิดตัวครั้งแรกในงานนี้ คือนมอัดเม็ดรสทุเรียนน้ำมะเขือเทศ 3 รส Tomato Velvet Tomato Coral แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Tomato Pink นะครับ สุดท้ายคือ Ice Pop ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีมาก ๆ เลย
เรามี product ที่อยู่ในนิทรรศการเป็น product ใหม่ๆนะคะหลากหลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง hemp นะคะ หรือที่เรารู้จักกันชื่อว่ากัญชง ในปีนี้เนี่ยโครงการหลวงก็ได้นำผ้าเหล่านั้นเนี่ยมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า เป็นกระเป๋าเป็นรองเท้า นอกจากนั้นแล้วนะคะในตัวอื่นๆก็เช่นทำดอกไม้แห้งนะคะ ซึ่งเป็นการนำดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ท้องถิ่นนะคะ เป็นวัชพืชมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชาวบ้านนะคะ เป็นส่วนที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากพืชที่อยู่ในท้องถิ่นด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในผลิตภัณฑ์และก็เรื่องราวของโครงการหลวงเราที่เราทำงานเกี่ยวกับบนพื้นที่สูงทั้งงานวิจัยส่งเสริมและพัฒนานะครับ
และที่สำคัญคือผลผลิตส่วนใหญ่นะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ยเราพยายามผลิตภายใต้ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงานโครงการหลวง 4-14 สิงหาคมนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์สินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ มากถึง 13 โครงการนะคะ รับรองได้ว่าปีนี้เนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับทุกท่านนะคะ อยากจะเชิญมาเลือกช็อป เลือกชิม เลือกชม ในงานโครงการหลวง 54 ของเราค่ะ
มาทานไอศครีมอะโวคาโดที่งานโครงการหลวงด้วยกันนะคะ